สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตกครับ รายการของเราออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ในช่องทาง Facebook Fanpage YouTube และเว็บไซต์ชื่อ NURADIO นะครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมธนพงศ์ปิ่นอินทร์ อาจารย์จากสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส คณะมนุษยศาสตร์ ทำหน้าที่ดำเนินรายการครับ สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ตามหน้าสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ของประเทศไทยบ้านเรา ก็คงจะไม่มีประเด็นไหนร้อนแรงไปกว่าเหตุการณ์ที่กลุ่มกระเทยชาวไทย และกระเทยฟิลิปปินส์ทะเลาะวิวาทกันเป็นเรื่องราวใหญ่โต ที่ซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร ในคืนวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวจบลงด้วยดีก็จริง แต่ท่ามกลางกระแสข่าวร้อนแรงตลอดหลายวันที่ผ่านมา พี่ๆกระเทยไทยก็ได้ช่วงชิงพื้นที่สื่อไปได้อย่างมาก ทั้งในรายการโทรทัศน์ สกู๊ปข่าวออนไลน์ หรือแม้แต่ได้ไปแจ้งเกิดในภาพยนตร์กระเทยแห่งยุค อย่างหอแต๋วแตกภาคใหม่ ที่เข้าฉายในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ไม่ว่าจะยุคไหนพื้นที่สื่อสารมวลชนของประเทศไทยก็ไม่เคยขาดภาพของกระเทยเลย จนมีคนกล่าวว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไปแล้ว แต่กระนั้นกระเทยไทยในประวัติศาสตร์ไทย ก็ยังไม่เคยมีใครเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสังคมได้มากเท่ากับกระเทยหรือสตรีข้ามเพศชาวฝรั่งเศส ที่ชื่อฌักเกอลีน ดูเฟรนัว ตัวแม่กระเทยระดับตำนานขึ้นหิ้งของฝรั่งเศส เพราะเธอไม่ได้เกิดมาขายสวยหรือขายขำ แต่เกิดมาเพื่อสร้างตำนาน สร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับสังคมฝรั่งเศส ทั้งด้านการแพทย์ ศาสนาและกฎหมาย ครบจบในคนคนเดียวมาแล้ว วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้น ร้อยพันเรื่องราวจากชีวิตของฌักเกอลีน ดูเฟรนัว จะบอกเล่าแง่มุมอะไรให้เราได้ขบคิดกันบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนจะถึงเดือนแห่งความภาคภูมิใจของเหล่า แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส หรืองาน Pride Month ที่กรุงปารีสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับฌักเกอลีน ชาร์ลอต ดูเฟรนัว ไอดอลหญิงข้ามเพศชาวฝรั่งเศส ที่ไม่ค่อยได้ยินชื่อกันบ่อยนักในยุคสมัยนี้ น่าเสียดายที่บุคคลแห่งยุคท่านนี้เสียชีวิตไปครบ สิบแปด ปีแล้วในปีนี้นะครับ ฌักเกอลีน ชาร์ลอต ดูเฟรนัว เกิดและเติบโตที่กรุงปารีส เมื่อแรกเกิดในสภาพเป็นเด็กชาย ใช้ชื่อว่าชัก ชาร์ล ดูเฟรนัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หากมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้เธอจะมีอายุครบ เก้าสิบสาม ปีแล้วนะครับ เด็กชายชักชาลชอบเสื้อผ้าสวยๆ แฟชั่น และชื่นชอบการแสดงมาตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ และมีความรู้สึกถึงตัวตนความเป็นหญิงที่ซ่อนอยู่ในร่างกำเนิดมาโดยตลอด ในหนังสือชีวประวัติของฌักเกอลีนบรรยายถึงช่วงวัยนี้ของชีวิตว่า ตอนอายุสี่ขวบ ฉันรู้แล้วว่าตัวเองไม่ใช่อย่างที่เป็นอยู่ เพราะจริงๆแล้วฉันเป็นเด็กผู้หญิง แต่ไม่มีใครรู้นะครับ โชคดีเหลือเกินที่ครอบครัวของชักนะครับ ยอมรับและพร้อมให้การสนับสนุนด้วยดี เธอจึงสามารถแสดงตัวตนและไม่เสียเวลาปิดบังการแสดงออกทางเพศของตัวเองเลย เด็กชายชักจึงสามารถแสดงออกแบบเด็กผู้หญิง สวมวิกผมและชุดเดรสได้ตั้งแต่เด็ก แล้วจึงเริ่มรับฮอร์โมนเพศหญิงสังเคราะห์เมื่ออายุได้ราว ยี่สิบ ปีนะครับ และในขณะที่เป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองนะครับ มีเหตุการณ์ที่ฌักเกอลีนไปร่วมงานปาร์ตี้แฟนซี โดยสวมชุดเดรสสีแดงลายจุดสีดำ เพื่อนๆจึงพากันเรียกว่าก๊อกซิแนล ซึ่งแปลว่าแมลงเต่าทองในภาษาฝรั่งเศส ณ เวลานั้นไม่มีใครล่วงรู้เลยนะครับว่าฉายาก๊อกซิแนลที่เพื่อนๆเรียกจะเป็นชื่อในวงการบันเทิงที่ฌักเกอลีนเลือกใช้ และเป็นชื่อที่โด่งดังค้างฟ้าฝรั่งเศสมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ฌักเกอลีน ดูเฟรนัว เริ่มขึ้นแสดงบนเวทีคาบาเร่อย่างจริงจังครั้งแรก โดยใช้ชื่อว่าก๊อกซิแนล ที่ร้านมาดามอักจู ซึ่งเป็นโรงละครคาบาเร่เล็กๆ ซึ่งปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ที่ถนนเดมาร์จีในเขต สิบแปด ของปารีส คำว่าคาบาเร่นี้เป็นรูปแบบการแสดงความบันเทิงที่นำเสนอทั้งดนตรี เพลง การเต้นรำ และการละคร จัดขึ้นตามผับ คาสิโน โรงแรม ภัตตาคาร หรือไนท์คลับ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในยุคนั้นนะครับ จะว่าไปแล้วเส้นทางการขึ้นสู่เวทีการแสดงก็ไม่ใช่สิ่งไกลตัวของฌักเกอลีนแต่อย่างใด เพราะแม่ของเธอก็เป็นคนขายดอกไม้ที่ร้านนั้นอยู่แล้วด้วย จึงเห็นและคุ้นเคยกับคาบาเร่มานาน ฌักเกอลีนจึงเริ่มเป็นที่รู้จักในแวดวงนางโชว์ ก่อนจะย้ายไปทำงานที่ร้านเลอกาฮูเซลเดอปารี ซึ่งในสมัยนั้นเป็นร้านอาหารและโรงละครคาบาเร่ยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของปารีส และชื่อของก๊อกซิแนลก็ขึ้นหิ้งเป็นนางโชว์ที่โด่งดังที่สุดของเลอกาฮูเซลเดอปารี ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ผู้ชมต่างชื่นชอบลุคผมบลอนด์ที่ทำให้เธอดูสวยโดดเด่นคล้ายกับดาราฝรั่งเศสบริชิต บาร์โด ผู้เป็นต้นแบบของมาริอานในธงชาติฝรั่งเศส หรือมาริลิน มอนโร ดาราเซ็กซี่แห่งยุค ชื่อก๊อกซิแนลจึงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง มีโอกาสได้เดินสายโชว์คาบาเร่ไปยังประเทศต่างๆอีกด้วยนะครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ขณะเดินสายโชว์อยู่ที่ประเทศโมร็อกโก ก็ถึงจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญของฌักเกอลีน เมื่อเธอทราบโดยบังเอิญว่าที่เมืองกาซาบลังกา มีสูตินรีแพทย์ท่านหนึ่งที่สามารถผ่าตัดเปลี่ยนผู้ชายให้กลายเป็นผู้หญิงได้ เธอจึงตัดสินใจเดินทางไปเมืองกาซาบลังกาทันที เมืองนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ห่างจากกรุงราบัตเมืองหลวงของประเทศไปทางทิศใต้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร โดยในชีวประวัติของเธอเล่าถึงเหตุการณ์นั้นว่า ไปให้หมอแก้ไขความผิดพลาดของธรรมชาติที่ฉันกำลังรับกรรมอยู่ ณ คลินิกของนายแพทย์จอร์จบูคูเมืองกาซาบลังกาประเทศโมร็อกโกนะครับ ก๊อกซิแนลกลายเป็นคนฝรั่งเศสคนแรกที่ได้รับการผ่าตัดยืนยันเพศจากชายเป็นหญิง ถึงตรงนี้คุณผู้ฟังยังไม่ต้องแปลกใจนะครับ เดิมเรียกกันว่าการผ่าตัดแปลงเพศ แต่ปัจจุบันเรียกว่าการผ่าตัดยืนยันเพศนะครับ และก๊อกซิแนลก็ได้กลายเป็นผู้หญิงที่แท้จริงทั้งภายในและภายนอก หลังการผ่าตัดเสร็จสิ้นนะครับ คุณหมอกล่าวกับเธอว่า Bonjour mademoiselle ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีครับคุณผู้หญิง เป็นประโยคที่ทำให้เธอทราบว่าการผ่าตัดครั้งสำคัญนี้สำเร็จได้อย่างงดงาม และเธอก็ได้รับชีวิตใหม่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ สื่อฝรั่งเศสพากันประโคมข่าวการผ่าตัดครั้งประวัติศาสตร์นี้อย่างใหญ่โต เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะครับ ประเทศฝรั่งเศสยังคงมีกฎหมายล้าสมัยลงโทษบุคคลที่แต่งกายไม่ตรงตามเพศกำเนิด ก๊อกซิแนลจึงได้เริ่มกระบวนการทางกฎหมายเพื่อเปลี่ยนสถานะพลเมืองของตนเองจากชายเป็นหญิง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้ประเทศฝรั่งเศสมีการแก้ไขกฎหมายกำหนดรายละเอียดบุคคลในสูติบัตร ให้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีการผ่าตัดยืนยันเพศ ก๊อกซิแนลจึงได้รับสถานะพลเมืองหญิง และเปลี่ยนชื่อของเธอจากชักชาลเป็นฌักเกอลีนชาร์ลอตถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ด้านกฎหมาย และเป็นคนแรกที่ได้ใช้สิทธิทางกฎหมายข้อนี้นะครับ จากการผ่าตัดครั้งประวัติศาสตร์นั้นนะครับ นอกจากนายแพทย์จอร์จบูฮูจะมีชื่อเสียง มีคนไข้และมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้ว ก๊อกซิแนลเองก็กลายเป็นดาราหน้าหนึ่งในสังคมฝรั่งเศสในทันที เธอได้ขึ้นปกนิตยสารทุกฉบับในฝรั่งเศส ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เธอกลายเป็นผู้หญิงข้ามเพศคนแรกในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสที่กลายเป็นดาราดัง ได้เดินทางไปทั่วโลกในฐานะนักแสดงภาพยนตร์และนักร้อง ก๊อกซิแนลได้กลายเป็นไอดอลระดับนานาชาติที่มีแฟนๆกลุ่มใหญ่หลายล้านคนในยุโรปและอเมริกาใต้นะครับ นอกจากเรื่องงานแล้ว ก๊อกซิแนลยังเป็นหญิงข้ามเพศที่ประสบความสำเร็จด้านชีวิตคู่พอสมควร แม้มีเหตุให้ต้องแต่งงานถึงสามครั้งกับคู่ชีวิตถึงสามคนนะครับ โดยการแต่งงานครั้งแรกของก๊อกซิแนลกับนักข่าวกีฬาชื่อฟรองซีโปลบอนเน่เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ก็สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นอีก เพราะเป็นงานแต่งงานที่ได้ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ครั้งแรกของฝรั่งเศส ฌักเกอลีน ดูเฟรนัวยังกลายเป็นบุคคลข้ามเพศคนแรกในฝรั่งเศสที่แต่งงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วยนะครับ กรณีนี้เป็นเพราะตัวเธอได้รับการยอมรับในฐานะผู้หญิงจากการผ่าตัดยืนยันเพศ ซึ่งเราจำเป็นต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าเป็นคนละกรณีกับการสมรสเพศเดียวกันในปัจจุบันของเกย์หรือเลสเบี้ยนที่มีเพศสภาพเดียวกัน ซึ่งประเทศฝรั่งเศสนั้นเพิ่งจะเห็นชอบด้วยกฎหมายนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันสิบสาม เป็นต้นมา เป็นประเทศที่ สิบสาม ของโลกที่มีการสมรสเพศเดียวกันอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งปัจจุบันนี้มี สามสิบเอ็ด ประเทศนะครับ การแต่งงานของดาราสาวก๊อกซิแนลหรือฌักเกอลีน ดูเฟรนัวยังได้รับอนุญาตให้จัดพิธีแต่งงานขึ้นในโบสถ์แคทอลิกอีกด้วยนะครับ แต่ตัวฌักเกอลีนต้องรับศีลล้างบาปใหม่เสียก่อน จากชื่อเดิมคือชักเป็นฌักเกอลีน ให้เสมือนว่าได้เกิดใหม่ ได้เป็นสมาชิกใหม่ของคริสตจักรในฐานะผู้หญิง ดังที่ทราบกันนะครับว่าคริสตศาสนาแคทอลิกเคร่งครัดเรื่องบทบาทของสามีภรรยาแบบชายจริงหญิงแท้ ครั้งนี้จึงถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ฌักเกอลีนหรือก๊อกซิแนลได้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครับ แต่การแต่งงานครั้งประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้หมายความว่าคู่รักจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ ก๊อกซิแนลหรือฌักเกอลีนหย่ากับสามีในปีถัดมา และแต่งงานเป็นครั้งที่สองกับมาริโอคอสตา นักเต้นชาวปารากวัย สมาชิกในคณะคาบาเร่ของเธอเองนะครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในขณะนั้นคณะโชว์ของเธอยังคงเดินทางเดินสายไปแสดงไกลถึงออสเตรเลีย แคนาดา อิหร่าน และอเมริกาใต้ รวมถึงแสดงต่อเนื่องอยู่ที่เยอรมนีอยู่ราว สิบ ปี จนกระทั่งมาริโอเสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก๊อกซิแนลจึงได้แต่งงานเป็นครั้งที่สามเมื่อเธอมีอายุได้ หกสิบห้า ปี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กับหนุ่มนักเคลื่อนไหวเพื่อบุคคลข้ามเพศชื่อเทียรี่วิลสัน ที่อายุน้อยกว่าเธอถึง สี่สิบ ปีนะครับ ปัจจุบันเทียรี่วิลสันยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ มีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้า และยังคงแสดงบทบาทนางโชว์อยู่ในวัย ห้าสิบสาม ปี เธอใช้ชื่อในวงการคาบาเร่ว่าซีสดูปานิเย่ สิบ ปีหลังจากแต่งงานครั้งที่สามในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ก๊อกซิแนลตีพิมพ์อัตชีวประวัติของตัวเองชื่อ ก๊อกซิแนล ปาร์ก๊อกซิแนล เล่าถึงเส้นทางชีวิตที่เป็นตำนานและอาชีพนางโชว์ของเธอบนเวที และเมื่ออายุมากขึ้น ก๊อกซิแนลจึงเลิกรับงานแสดงและย้ายไปอยู่ที่เมืองมาร์เซยกับคู่สมรสนะครับ ทั้งคู่เปิดร้านคาบาเร่ของตัวเองชื่อเชก๊อกซิแนล และก่อตั้งองค์กรการกุศล Devenir Femme มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนคนข้ามเพศที่พยายามเข้าถึงการผ่าตัดเพื่อยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศ อีกทั้งยังจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือ ศูนย์วิจัย และศูนย์ข้อมูลสำหรับผู้ต้องการเปลี่ยนเพศและอัตลักษณ์ทางเพศด้วยนะครับ ในเดือนกรกฎาคมคริสตศักราช สองพันหก ก๊อกซิแนลล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมอง และเสียชีวิตในวันที่ เก้า ตุลาคมปีนั้นที่เมืองมาร์เซย ขณะที่มีอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี เหลือไว้เพียงเรื่องราวเส้นทางชีวิตการต่อสู้ที่น่าสนใจฝากไว้กับคนรุ่นหลังนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง บริษัท Google ฉลองวาระคล้ายวันเกิดครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีของฌักเกอลีน ดูเฟรนัว ด้วยภาพ Google Doodle ในฝรั่งเศสและในอีก หก ประเทศนะครับ Google Doodle คือการปรับเปลี่ยนภาพชั่วคราวบนหน้าจอโฮมเพจของ Google ที่ปรากฏพร้อมกับโลโก้ของบริษัททุกครั้งที่ผู้ใช้ทำการค้นหานะครับ เพื่อเฉลิมฉลองหรือรำลึกถึงเหตุการณ์ เทศกาลหรือวันคล้ายวันเกิดของบุคคลสำคัญต่างๆ โดยจะแต่งแต้มสีสันของบุคคลในประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่นะครับ Google Doodle ของฌักเกอลีน ดูเฟรนัว แสดงภาพครึ่งตัวของเธอในชุดขนสัตว์สีน้ำเงิน จัดทรงผมสีบลอนด์เกล้าสูงอันเป็นเอกลักษณ์ ยืนอยู่หน้าม่านเวทีคาบาเร่ มีแมลงเต่าทองหรือก๊อกซิแนลในภาษาฝรั่งเศสเกาะอยู่ที่ปลายนิ้วชี้ของเธอด้วยนะครับ เรื่องราวชีวิตของกระเทยนางโชว์ตัวแม่ สู่ตำนานสตรีข้ามเพศเบอร์หนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส ผู้กรุยทางให้กับ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส รุ่นหลัง บอกเล่าอะไรหลายอย่างให้เราได้คิดได้ติดตามด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตของฌักเกอลีน ดูเฟรนัว คือความกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง มีความมั่นใจในศักยภาพของตนเอง และมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าสิ่งแวดล้อมจะมีส่วนสนับสนุนให้เธอได้ไม่มากนักนะครับ อาทิก็เช่นเศรษฐฐานะของครอบครัว รวมถึงกรอบกรอบเกณฑ์ทางสังคมที่ยังจำกัดอยู่ แต่เธอก็สามารถก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสังคม ไปสู่วันที่ดีขึ้นได้นะครับ ด้วยความศรัทธา ความเชื่อมั่นถูกต้องในสิ่งที่ลงมือทำ และในอีกมุมหนึ่งนะครับ โลกนี้จะไม่มีบุคคลแบบก๊อกซิแนนเลย หากปราศจากครอบครัวที่ยอมรับความหลากหลาย ให้โอกาสเธอได้แสดงตัวตนมาตั้งแต่วัยเด็กนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่พร้อมกับเรื่องราวสาระน่ารู้มากมายที่นี่ทุกเช้าวันเสาร์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และคุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ ในช่องทาง Facebook Fanpage YouTube และเว็บไซต์ชื่อ NURADIO ครับ วันนี้ผมธนพงศ์ปิ่นอิน อาจารย์จากสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ